มีลิงเด็กตัวผู้ตัวหนึ่งถูกลิงตัวอื่นกัด แล้วก็มีบาดแผลค่อนข้างจะฉกรรจ์มาก มีแผลเปิดตั้งแต่บริเวณท้ายทอย จนกระทั่งถึงบริเวณหน้าผาก และก็สามารถมองเห็นกะโหลกได้อย่างชัดเจน แน่นอนว่าแผลที่เกิดขึ้นย่อมเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของลิงตัวนี้ แต่ก็มีญาติญาติเพื่อน และก็พี่น้องของลิงตัวนี้มาช่วยเลียแผลทำความสะอาดแผลเป็นระยะๆ เพื่อให้แผลสะอาดและก็หายไว การใช้ชีวิตของลิงน้อยตัวนี้ก็จะยากมากขึ้น เพราะว่าในช่วงที่เขาบาดเจ็บนั้น ลิงตัวอื่น